ตั้งแต่วันที่พบเธอ ตั้งแต่วันที่เจอเธอทำให้ใจฉันเพ้ออยู่ทุกวัน จาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง
มีใคร
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสักครู่ไปพบกับท่านผู้ว่ากันเลยครับ
อยากจะถามเธอเหมือนกัน แต่ว่าฉันไม่กล้าพอสิ่งที่ขอ
สวัสดีครับผมนายกิติทรัพย์วิสุทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมไปเที่ยว ป่าเขาอ่างฤาไนนะครับเพื่อจะไปชมธรรมชาติและชมชีวิตช้างป่าที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับโดยปกติช้างป่าก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆ แล้วก็จะมีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะครับตั้งแต่ เจ็ดเชือกจนถึงยี่สิบเชือกนี่ครับก็เดินหากินอยู่ในบริเวณ ป่าอ่างฤาไนเนี่ยครับ ขณะนี้ก็ก็เป็นปัญหา ของ จังหวัดนะครับว่าจะต้องช่วยดูแลช้างเหล่านี้อย่างไรนะครับปัญหาแรกก็คือต้อง จำกัดเขต ของช้างเนี่ยครับให้เขาอยู่ในบริเวณนะครับในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจริงๆนะครับ ประการที่สองก็คือเราจะต้องทำอาหารช้างเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้ช้างสามารถมีอาหารที่เพียงพอซึ่งที่ป่าอ่างเขาฤาไนนี้นะครับ ก็จะเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่มีธรรมชาติที่สวยงามเขาอ่างฤาไนนะครับเป็นพื้นที่อนุรักษ์ครอบคลุมพื้นที่ถึง หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสอง ไร่ตั้งอยู่ กลางผืนป่าผืนใหญ่นะครับทั้งยังมีแหล่งต้นน้ำลำธารของแม่น้ำบางปะกงอีกด้วยมีสัตว์นานาชนิด และมีนกนานาพันธุ์อาศัยอยู่มากมายอยากจะเชิญชวนท่านผู้ที่รักการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติครับ มาสัมผัสความเป็นธรรมชาติที่ป่าเขาอ่างฤาไนนี้นะครับซึ่งผู้ใดที่มาเยือนรับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับหากท่านต้องการมาพักค้างคืนก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโทร ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเมืองสายน้ำแห่งชีวิตครับไม่ไกลจากกรุงเทพครับ ก็ขอเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวกันนะครับท่านจะประทับใจกับธรรมชาติที่เรามีตลอดไปครับ
เสร็จแล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกันในวันนี้นะครับ ในวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงสิ่งดีในสยามแล้วครับ
ก่อนไป ดื่มนมเสียก่อน อาหารร้อนร้อนทานอิ่มเร็วรี
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พี่ฟิล์มอิ่มแล้วเดินนี้ อาหารไม่มีฟูจิยืนร้องเพลง ส่วนพ่อตื่นสายไปหน่อยมาอยู่ได้ยืนคอยกลัวจะไปสาย คุณครูเพื่อนเพื่อน
เดินทางกันมาจนถึงช่วงท้ายของรายการ